สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็ พามาชมนะครับโกสนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เราไปถ่ายคลิปมานะครับเราก็จะคัดเลือก สำหรับโกสนฟอร์มใหญ่ๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยงามนะครับ เราจะมาจัด มาสักยี่สิบ อันดับนะครับยี่สิบต้นนะครับของโกสนนะครับสำหรับฟอร์มใหญ่ๆที่เราเคย เข้าไปถ่ายนะครับคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้มือใหม่ลุยสวนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปครั้งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ออกเดินทางไปถ่ายคลิปนะครับ ก็จะนำ ภาพสวยๆโกสนของคลิปที่แล้ว ฟอร์มใหญ่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เราจะจัดมาสักยี่สิบต้นนะครับ นี่นะครับ ฟอร์มสวยงามครับราคานี้ก็ พันกว่าบาทห้าหกร้อยก็มีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เครดิตจากร้านทรัพย์ทวีพันไม้ด้วยนะครับที่ ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราไปถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแรกของเราครับ ว่าเป็นต้นใดนะครับ นี่สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับ ก่อนอื่นก็ กดติดตามเรานะครับ มาดูต้นที่หนึ่งเลยนะครับก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะครับ โกสนเขาแกะนะครับ นี่เลย ใบเหลืองๆครับ ใบนี่คล้ายต้นมะม่วงมากเลยนะครับ มีความสวยงามสีสดมากเลยครับ ออกจะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะเป็นลายครับ เป็นโกสนเขาแกะครับแปลกมากนี่ครับเขาก็จะมี มันงงลงนะครับนี่ครับเหมือนเขาแกะนะครับ กิ่งประมาณนี้ที่เขาขายก็อยู่ประมาณห้าร้อยนะครับแม่ค้าเขาบอกมาครับ ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับโกสนเขาแกะตัวที่หนึ่งนะครับ มาชมตัวที่สองนะครับต้นที่สองของเรา ก็จะเป็นโกสนคอมแพคนะครับนี่สวยงามส้มๆนะครับ ฟอร์มสวยงามมากสำหรับต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับโกสนคอมแพค นี่นะครับ ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อัปเดตล่าสุดครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นที่สามหยาดมณีนะครับ ใบยาวๆนะครับดำๆเหลืองๆครับมีติ่งนี่ครับตรงปลาย ใบของเขานะครับห้อยนะครับหยาดนี้ก็อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ก็อัปเดตล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาดูต้นที่สี่นะครับก็จะเป็นโมนีน่านะครับ นี่นะครับโมดีน่า คล้ายๆปลาตะเพียนนะครับ นี่นะครับมีความสวยงามครับข้างล่างเป็นสีดำข้างบนก็จะเป็นสีเหลืองเขียวโมดีน่าก็อยู่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นที่ห้าของเรานะครับ นี่เลย แดงๆสวยงามครับตรงปลายดำๆนะครับเพชรพระนารายณ์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับตัวนี้สวยจริงนะครับ มาเลยต้นที่หกของเรานะครับนี่เลย เป็นใครไปไม่ได้นะครับขอนำเสนอ สายรุ้งสยามนะครับ ขายดีมากครับ ความสวยงามก็จะเป็นลักษณะใบครับยาวๆ จะออกสีส้มเยอะนะครับสวยงามจริงตัวนี้สายรุ้งสยามนี่มาดูอีกคลิปหนึ่งครับ สายรุ้งสยามนะครับราคาจะอยู่ แปดร้อยเก้าสิบต้นนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบส่วนมากก็จะเป็นสองกิ่งนะครับ สองกิ่งก็จะต้นก็จะเท่ากันนะประมาณนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบ ลักษณะใบก็จะเป็นสีส้มนะครับข้างล่างเป็นสีดำนะครับ สวยงามจริงต้นนี้ แปดร้อยเก้าสิบนะครับ มาเลยมาดูต้นที่เจ็ดของเราครับต้นที่เจ็ดก็จะเป็นสีทองไทยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามจริง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มกอหลายกิ่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ออกสีเหลืองนะครับ สวยงามจริงตัวนี้ใบเขา ใบเขาสวยงามจริงครับ สีทองไทย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับคลิปนี้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาต้นที่แปดของเรา ขายดีต่อเนื่องครับบุษรินใบกลมๆ เป็นช่อนะครับเหมือนดอกกุหลาบนะครับบุษริน ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณหกร้อย พูดผิดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนี่เป็นชั้นๆนะครับสำหรับบุษรินนะครับ ต้นสูงพอสมควรนะครับ เลยครึ่งตัวของแม่ค้านะครับนี่นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นส่งฟรีนะครับทรัพย์ทวีพันไม้ครับ สำหรับบุษรินตัวนี้ครับก็จะเป็นฟอร์มกอนะครับ อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบครับฟอร์มกอตัวนี้นะครับ สี่กิ่งนะครับ หกร้อยเก้าสิบครับสำหรับไซส์นี้ สวยงามครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบุษรินอีก กระถางหนึ่งนะครับ นี่นะครับ บุษรินตัวนี้ก็ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประมาณสามกิ่งนะครับ ส่วนมากหลายกิ่งก็จะมีความสวยงามครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์ม ฟอร์มกอถ้าเป็นกิ่งเยอะๆนะครับ มาดูต้นที่เก้าของเราครับนี่ตัวนี้เลยใบหยิกๆนะครับสีเหลืองๆก็จะเป็น หลักชัยนะครับ หลักชัยเหลืองๆหยิกๆนะครับ หลักชัย อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สวยงามถึงนะครับต้นนี้สวยจริงนะครับนี่ หลักชัยสี่ร้อยเก้าสิบลักษณะใบก็ โดดเด่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น มาดูต้นที่สิบของเรานะครับ ต้นที่สิบของเราก็จะเป็นต้นนี้เลยแอปเปิลรีดนะครับ ก็จะมีสีเขียวอมเหลืองนะครับนี่นะครับ ใบแก่ก็จะเป็นสีชมพูดำนะครับข้างล่างนะครับ หลายกิ่งครับประมาณสามกิ่งหกร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับกระถางนี้ จะเป็นฟอร์มกอครับถ้าเป็นหลายกิ่งแบบนี้สวยงามครับ มาดูต้นที่สิบเอ็ดฟอร์มใหญ่ๆของเรานะครับสิบเอ็ดนะครับ หาก่อนนะครับว่าจะเป็นต้นไหนนะครับ นี่เลยต้นนี้ยกขึ้นมาก็จะเป็น นอมานะครับ นอมาใบเหลืองๆนะครับ นอมากระถางนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่นะครับสำหรับนอมา สวยงามเหมือนกันครับใบก็จะชี้ตั้งขึ้นนะครับ ยอดใบก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อีกกระถางหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะกัดสีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะออก แดงๆนะครับ ส้มๆนะครับ สวยงามครับราคาอยู่ที่เดียวกันนะครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับ มาดูต้นที่สิบสองของเราครับสำหรับไซส์ใหญ่ๆก็จะเป็นต้นนี้เลยนะครับนี่ออกมาข้างนอกนิดหนึ่ง นี่เลยนะครับ อยู่ข้างในต้องไม่ได้ต้องออกมาข้างนอกนะครับ เจริญมงคลนะครับ สำหรับเจริญมงคลกระถางนี้นะครับ ใบเยอะมากครับใบบิดๆนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับเจริญมงคลนะครับ นี่เลยนะครับลักษณะใบก็ มันเป็นลายเหมือนผ้าไหมเลยครับสวยงามมากเจริญมงคลหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มาชมต้นที่สิบสามของเรานะครับ สิบสามนะครับเดี๋ยวให้แม่ค้าคัดมาก่อนนะครับสิบสามก็จะเป็นต้นนี้เลยนะครับ มณีเมขลานะครับ มณีเมขลากระถางนี้ก็อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่เลยฟอร์ม สองสามกิ่งนะครับ ฟอร์มกอนะครับถ้าแบบนี้ ใบบิดบิดนะครับสองร้อยเก้าสิบนะครับ สิบสี่นี่เลยก็จะเป็นตัวนี้เป็นไม้เก่านะครับจะเป็นร่มฉัตร นี่ ร่มฉัตร ถ้ากัดสีก็จะมีความสวยงามตัวนี้ไม่กัดสีเยอะมากเท่าไหร่ครับ กัดสีก็จะเป็นสีส้มขึ้นมาหน่อย ไม้เก่าก็จะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเป็นร่มฉัตรนะครับไม้เก่าน่าสะสมนะครับ ถือว่าหายากพอสมควรต้นนี้นะครับ มาดูต้นที่สิบห้านะครับ จะเป็นต้นไหนนะครับ สิบห้านะครับนี่เลยยกขึ้นมาก็จะเป็น รวยทรัพย์ใบกลมๆนะครับ รวยทรัพย์กระถางนี้นะครับอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวยทรัพย์ใบกลมๆสองกิ่งนะครับสามกิ่งเล็กนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่เลยตัวนี้ก็จะสามกิ่ง ตัวนี้สวยงามครับฟอร์มกอราคาเดียวกันนะครับได้มาในราคาเดียวกันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นที่สิบหกนะครับใกล้ถึงยี่สิบแล้วนะครับ สิบหกก็จะเป็นต้นนี้แหละครับเป็นใครไปไม่ได้ก็จะเป็น รวยคงกระพันนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ โดดเด่นอยู่ในร้าน เลยนะครับเหลืองๆเขียวๆลายๆนะครับรวยคงกระพัน สามสี่ห้าหกกิ่งมั้งครับกระถางนี้ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่เลย สวยงามจริงครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดก็จะเป็นต้นนี้เลยท่าช้างนะครับ ใบบิดบิดนะครับเดี๋ยวมาดูความสวยงามของเขานะครับ นี่เลยสวยงามจริงๆครับท่าช้างขายหมดทุกรอบนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับกระถางนี้ นานๆกว่าจะได้ต้นแบบฟอร์มใหญ่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับคลิปนี้ก็คัดมานะครับ คัดมาให้ได้ดูนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ต้นเดียวในร้านนะครับ น่าจะไม่เหลือแล้วครับสำหรับต้นนี้ อาทิตย์ที่แล้วก็ได้มาสองกระถางครับอีกกระถางนึงก็ ไซส์ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่นะครับไซส์ ต่างกันกับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เยอะอยู่พอสมควรครับแต่ฟอร์มก็สวยงามครับจะเป็นฟอร์มกอ หลายกิ่งนะครับเป็นฟอร์มกอนะครับ นี่เลย ท่าช้าง สวยงามจริงๆนะครับ เรามาดูต้นที่สิบแปดของเรานะครับสิบแปด เดี๋ยวให้แม่ค้าหาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับสำหรับต้นที่สิบแปด นี่เลย หาก่อน นี่เลยเจอแล้วน่าจะเป็นต้นนี้แหละครับ สิบแปด นี่แหละครับเพื่อนๆใบกลมๆมันธนานะครับ มันธนากระถางนี้ สูงมากครับต้นนี้ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นสูงที่สุดในร้านเลยมั้งครับเพื่อนๆนี่ครับมันธนาเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ สวยจริงต้นนี้ ต้นใหญ่มากสูงด้วยนะครับ มาดูต้นที่สิบเก้าของเรานะครับ สิบเก้าก็จะเป็นเพลินจิตนะครับ ตัวเล็กขึ้นมาหน่อยแต่ก็ฟอร์มสูงพอสมควรครับสำหรับเพลินจิตสองร้อยแปดสิบบาทนะครับกระถางนี้ สำหรับ โกศลเพลินจิตความสวยงามเหมือนกัน สุดท้ายก็ ทิ้งท้ายด้วยชมพูพันทิพย์กระถางนี้เลยนะครับ นี่ครับกระถางสุดท้ายยี่สิบที่เราคัดมาในอาทิตย์นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นยี่สิบกระถาง ต้นใหญ่สุดของร้านทรัพย์ทวีพันธุ์ไม้ชมพูพันทิพย์อันดับที่ยี่สิบ สุดท้ายของเราเลยอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่เลยสวยงาม สวยงามจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็รวบรวม มาให้ชมนะครับยี่สิบต้นฟอร์มใหญ่ๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ มือใหม่ลุยสวนนะครับฝาก ติดตามเพจมือใหม่ลุยสวนนะครับและก็ TikTok มือใหม่ลุยสวนนะครับกดไลค์กดแชร์มาดูต้นไม้สวยๆงามๆด้วยกันนะครับเจอกันคลิปหน้า